บายในการกวาดล้างอาชญากรรมเพิ่มเติมในพื้นที่ด้วย
เชนลูกตำรวจนะอรัญญประเทศ
เชน อายุ14ยังเป็นเด็กชายอยู่เลย
หัวหน้าแก๊งอ่ะ
ครับ
นะหัวหน้าแก๊งฆ่าประกบ
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับพักแป๊บเดียวพักจากที่สระแก้วช่วงหน้าพาขยับไปดูที่จันทบุรีการตายของเจ๊ม่วย เป็นเจ้าของสวนผลไม้ตระกูลดังเลยตระกูลนี้เป็นเจ้าของสวนที่ดงที่ดินที่จันทบุรีเนี่ยเป็นพันๆไร่ กลายเป็นศพลอยอยู่ในน้ำคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจบอกว่าเจอสิ่งที่มันผิดปกติเพราะผลชันสูตรออกมาแล้วคุณป้าอาจจะไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
ฉันจะร้องไห้เป็นครั้งสุดท้ายแค่อีกครั้งที่จะยอมให้น้ำตามันไหล จะลบทุกรอยน้ำตา
ป้ากระเพราหมูกรอบไฟแรงหนึ่งทอดทอดทอดปลาทอดให้เลยไม่สดกระเพราหมูกรอบหมูบดได้ทุกเมนูถูกใจ ก๊าซหุงต้มพีทีประหยัดสะดวกไฟแรงเต็มแม็กซ์
ไออาปาเช่
โยสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ทัวร์3เมืองใหญ่ ชม 2 เกมเดือด นิวคาสเซิลปะทะเอเวอร์ตัน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลนำทัพโดย นันทขว้างศิลสุนทร 2-9 เมษายนนี้ สนใจติดต่อสอบถามโทร 081-801-2382
เฮ้ยนั่น KFC
KFC นักเก็ตพอใจ 199 บาท เริ่ม 5 ตุลาคมนี้
สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด
กลับมาครับคุณผู้ชมครับกับการตายของคุณป้าปณิธิโกศลานันท์นะฮะแกอายุ 77 แล้วแล้วนามสกุลนี้เป็นตระกูลดังที่เป็นเจ้าของที่ดินเป็นพันๆไร่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแต่คนไปเจอศพแก ลอยอยู่ในน้ำบริเวณบ่อท้ายสวนที่บ้านในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชมครับสภาพที่เจอเนี่ยนะฮะคือสวมกางเกง3ส่วนแล้วเสื้อถูก